ลวกมาม่าลงไปอีกนะครับ แล้วก็คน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 
มึงเสืออาจารย์เสรีนะ สีพรชูชื่อสีพร เสียงเพียงพระ
เอาละครับ รสดียังไม่พอ ใส่ผงชูรสอีกนะครับ
ใส่หายแล้วใส่ ชิม ชิม
เจ
ใส่อยู่
แม่นเพียงอันนี้เนาะ
มันมาแล้ว
ผัดมาม่าใส่หม้อ ใครบ่เคยเบิ่ง
ความเป็นปุ๋ย เห็น ผัดมาม่าใส่หม้อ
ใครบ่เคยเห็นมาเบิ่งเด้อ ผัดมาม่าใส่หม้อ สูตรไอ้อ๋อง
เป็นไง
พอแล้วเนี่ย
เขาใส่บักถั่วอยู่บ่ว่าเฮ็ดเป็นทั่วทีป
อ๋อ คือผัดไทยเนาะ
โอ้ย
เป็นไง ผ่าน
บ่ให้พากแต่ตะกี้พุ้นเนาะ
โอ้ย
เอาละครับ ห่อแรกยังไม่พอ ห่อสองอีกนะครับ ผงชูรสนะ
มึงโดนหางกูเช่าใส่แล้ว
โอ้ย ให้ซิมเด้อจักหน่อย คือเป็น
เอา ลุย
เป็นตาแซ่บ
ตัก แท้ อุ้ย กูไปล้างมือ
ว้าย ซุมเจ้าก็ใส่กระโตกเลยแหละ